SUPER CHART อันดับที่ สิบ
ไปอยู่กับคนใหม่โลดฮักกับคนใหม่โลดบ่ต้องมากังวลว่าน้องสิคิดหยังไป
ไปอยู่กับคนใหม่โลด ออยเลอร์ ไปอยู่กับคนใหม่โลด new single จากอินดี้สาวเสียงดีออยเลอร์กับสังกัดใหม่ล่าสุด Tidal Music กระแสดีวันดีคืนค่ะ ทั้งตัว เอ็ม วี ที่สาวออยเลอร์โดดลงมาแสดงคู่กับนักมวยหนุ่มสุดฮอต เนเงิน ยอดวิวพุ่งทะลุ สอง ล้านวิวไปแล้วค่ะ และในส่วนของตัวเพลงก็ทำงานดีไม่แพ้กันค่ะ ล่าสุดติดชาร์ตที่ สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ในอันดับที่ สิบ เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ ออยเลอร์จาก Tidal Music นะคะ วันนี้นะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ ไปอยู่กับคนใหม่โลดนะคะ ติดชาร์ตอันดับ สิบ นะคะ ลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ นะคะ น้องออยเลอร์ก็ขอบคุณทุกการ support นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับน้องออยเลอร์ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมขอกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย